สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะช่องของเราก็จะมาพูดถึงข่าวคราวแวดวงบันเทิงเกาหลีนะคะนั่นก็คือวง Baby Monster นะคะซึ่งเป็นวงที่สร้างปรากฏการณ์ไปทั่วโลกนะคะในการเปิดเพลงเดบิวต์เพลงแรกที่ชื่อว่า Batten Up นะคะแล้วคราวนี้เนี่ย หลังจากที่ตอนแรกทุกคนคิดว่าจะมีสมาชิกทั้งหมด 7 คนใช่ไหมคะในวง Baby Monster แต่ปรากฏว่า มี นักร้องสาวหนึ่งคนนะคะที่เรียกได้ว่าเป็นตัวเต็งเลยนั่นคืออาฮยอนค่ะที่ไม่ได้ ถูกเปิดตัวพร้อมกับเพลงเดบิวต์ Batten Up เพลงแรกของ Baby Monster ที่โด่งดังเป็นพลุแตกในตอนนี้นะคะเรียกได้ว่า ทำให้แฟนคลับทั่วโลกที่รอคอย Baby Monster ครบ 7 คนเนี่ยใจสลายไปตามๆกันเลยนะคะแล้ว YG ก็ได้ออกมาแถลงการค่ะเรื่องของอาฮยอนนะคะซึ่ง ใครๆก็คิดว่าเธอเนี่ยต้องเป็นหนึ่งในวง Baby Monster เลยนะคะว่า วง Baby Monster เนี่ยจะเดบิวต์ด้วย member เพียง 6 คนนะคะซึ่งอาฮยอนเนี่ยที่เตรียมตัวมาด้วยกันเนี่ย มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะแล้วก็ รู้สึกเสียใจมากๆเลยที่ไม่สามารถแนะนำอาฮยอนใน ฐานะ member ของ Baby Monster ได้นะคะแต่ว่า YG เนี่ยจะสนับสนุนอาฮยอนให้พักฟื้นตัว เต็มที่แล้วก็กลับมาในภาพลักษณ์ที่ดีอันนี้คือคำแถลงการของ YG นะคะก็เรียกได้ว่าแฟนคลับทั่วโลกเนี่ยต่างก็ ให้ความสนใจกับประเด็นนี้นะคะแล้วก็รอคอยอาฮยอนค่ะซึ่งหลายๆคนเนี่ยนะคะมีคนไทยเคยเจอน้องอาฮยอนด้วยนะคะแล้วน้องเขาบอกว่าน้องน่ารักมากแล้วก็เรียกได้ว่าเคย เรียนพูดภาษาไทยด้วยนะคะว่าขอบคุณที่สนับสนุนอาฮยอนนะคะแล้วก็ เรียกได้ว่าแฟนคลับชาวไทยก็ล้นหลามนะคะรอที่จะสนับสนุนอาฮยอนนั่นเองค่ะ แล้วก็มีข่าว เกี่ยวกับเรื่องของการป่วยของเธอนะคะหลายคนเนี่ยก็วิเคราะห์กันไปต่างๆนานาค่ะว่าเธอเนี่ย อาจจะป่วย ด้วยโรค จริงๆหรือว่าเธอเนี่ยย้ายค่ายนะคะก็มีเสียงแตกกันหลายๆเรียกได้ว่าหลายๆทิศทางนะคะคนบางคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์นะคะตามสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆว่าน้องเนี่ยได้ออกไป YG แล้วนะคะแล้วก็ไปอยู่กับ ค่ายคูปนะคะแต่คราวนี้เนี่ยคน แฟนคลับก็บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่นะน้องไม่น่าจะย้ายจาก YG ไปคูปได้นะคะก็น้องน่าจะป่วยจริงๆนะคะแล้วก็ ยังไม่ได้ออกจากค่ายอะไรประมาณนี้และที่สำคัญเนี่ยนะคะแฟนคลับที่อยู่ที่เกาหลีเนี่ยบอกว่า YG เนี่ย แบบเก็บตัวของอาฮยอนแบบมิดชิดเลยไม่ให้มีข่าวออกมาไม่ให้มีการ ให้ได้เห็นน้องนะคะแล้วก็แฟนคลับที่มารอหน้าตึก YG เนี่ยก็มารอหลายเดือนแล้วประมาณ 3-4 เดือนแต่ก็ไม่เห็นวี่แววของอาฮยอนนะคะจนกระทั่งมีรูปภาพหนึ่งนะคะเป็นภาพ รวม กรุ๊ปนะคะของ Baby Monster 6 คน แล้วก็มีคนเห็นเงาในกระจกค่ะ ซึ่งเป็นผู้หญิงใส่เสื้อสีดำนะคะ แล้วทุกคนก็ภาพนี้มาลงแล้วก็ซูมดูว่าเฮ้ยเป็นอาฮยอนหรือเปล่าที่ถ่ายรูปให้กับเหล่าบรรดาสาวๆทั้ง 6 คนนะคะ แล้วก็มีคนเนี่ยเข้าไปซูมดูภาพแล้วก็เก็บภาพนะคะ แต่ปรากฏว่าสุดท้ายเนี่ยนะคะ ทุกคนก็ เสียใจไปตามๆกัน ซึ่งคนที่อยู่ในกระจกเนี่ยอาจจะไม่ใช่อาฮยอนนะคะ แต่เป็นสตาฟของ YG นั่นเองค่ะ ที่มาทำการถ่ายรูปให้กับน้องๆนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่า อาฮยอนเนี่ยนะคะสนิทกับซิกิต้ามากๆเลยซิกิต้าเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าสมาชิกในวงที่เป็นสาวชาวไทยที่น่ารักแล้วก็มากความสามารถมากๆเลยนะคะซิกิต้าหรือแคนนี่นั่นเองค่ะ ก็สนิทกับพี่อาฮยอนนะคะมากๆ แล้วเธอเนี่ยเวลาทำกิจกรรมต่างๆด้วยกันนะคะ ตอนที่ปล่อย teaser ออกมาหรือปล่อยวิดีโอคลิปออกมาของค่ายเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นซิกิต้าเนี่ยตัวติดกันกับ อาฮยอนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบร่าเริงสนุกสนานทำกิจกรรมด้วยกันแบบ happy มากๆนะคะทำให้หลายๆคนเนี่ยเป็นคู่จิ้นของซิกิต้ากับอาฮยอนนะคะ แล้วก็คาดหวังว่า ซิกิต้ากับอาฮยอนเนี่ยจะได้ร่วมเดบิวต์ด้วยกันในวง Baby Monster นั่นเองนะคะ แต่แล้ว ความฝันของเหล่าบรรดาแฟนคลับทั่วโลกก็ต้องสลายนะคะ เพราะว่าเพลงแรกที่ปล่อยออกมาเป็นเพลงเดบิวต์ Batten Up ของวงเนี่ย ไม่มีอาฮยอนอยู่ในนั้นนะคะ ก็เราก็ได้แต่ภาวนาให้น้องเนี่ย หายป่วยไวๆนะคะ แล้วก็ยังอยู่กับค่าย YG แล้วก็เรียกได้ว่าบางคนเนี่ยเหล่าบรรดาแฟนคลับก็ยังรอคอยนะคะอาฮยอนให้กลับมา ร่วมวงกับ Baby Monster อาจจะมีการเซอร์ไพรส์จากค่าย YG บางคนก็ให้ความคิดเห็นนะคะว่าน้องอาจจะป่วยจริงๆนะคะ อาจจะป่วยเป็น เขาเรียกว่าไทรอยด์นะคะ แบบอ้วนรักษายากแบบพี่วงสมาชิกวงอื่นๆอะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะ แต่ถ้าหายแล้วก็น่าจะสามารถกลับมา รวมตัวกันแล้วก็กลายเป็นวง Baby Monster ที่สมบูรณ์ได้ อันนี้เนี่ยเป็นการคาดการณ์ของเหล่าบรรดาแฟนคลับทั่วโลกนะคะ ที่ให้การวิเคราะห์กันเพราะ YG เนี่ยก็ยังไม่ได้ออกมาแถลงการอะไรว่าอาฮยอนป่วยเป็นอะไรแล้วก็ต้องรักษาตัวนานหรือเปล่านะคะ แต่คราวนี้เนี่ยนะคะ หลังจากที่ได้เห็นการปล่อยคลิปต่างๆของ YG เนี่ยเราก็รู้สึกรอคอยนะคะอาฮยอนแล้วก็คิดว่าน้องเนี่ย น่าจะได้กลับมาเฉิดฉายอยู่ในแวดวงนะคะ K-pop เกาหลีนั่นเองค่ะ เพราะทุกคนเนี่ยก็ตั้งแต่ยังไม่เดบิวต์เลยเนี่ยนะคะ ให้การต้อนรับอาฮยอนดีมากค่ะ แล้วก็เธอเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงที่มากความสามารถสดใสร่าเริง แล้วก็ร้องเล่นเต้นนะคะ ได้ทุกแนวเลยค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวเต็งในวง Baby Monster เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะอยากให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้กับอาฮยอนนะคะแล้วก็เหล่าบรรดาสมาชิกวง Baby Monster ทั้ง 6 คนด้วยนะคะฝาก support พวกเธอแล้วก็ให้กำลังใจพวกเธอแล้วก็ช่วยกันสนับสนุนพวกเธอนะคะตลอดไปค่ะสำหรับช่องของเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับวง Baby Monster นะคะแล้วก็อาฮยอนค่ะขอให้หายป่วยไวๆนะคะเพื่อที่จะได้กลับมานะคะเฉิดฉายในวงการ K-POP เกาหลีอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับวันนี้ช่องของเราก็ต้องลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวถ้ามีข่าวคราวอะไร แล้วเราจะมาอัปเดตให้ทุกๆคนได้ฟังนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ